เรามาดูเด็กอันตรายลำดับ
โอเคฮะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมภูมิครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอน ลงมอดนะครับ ที่มีชื่อว่า F5 นะครับผม ลิงก์มอดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ ด้านลิงก์คลิปชั่นนี้เลยนะครับผมหรือ ลิงก์ หรือใต้คำอธิบายนั่นเองนะครับผมโอเคนะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนต้องมีโปรแกรม Toolbox นะครับผม กับ Minecraft PE นะครับผม Minecraft PE ถามว่าเอามาทำอะไรนะครับผมก็เพราะว่าถ้าไม่มีมันนะครับผมเราก็จะไม่สามารถเข้าไอ้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับขั้นแรกนะครับผม เดี๋ยว ก่อนอื่นทุกคน ไปโหลด อันนี้มาได้จากที่ Play Store นะครับก็ นะครับเดี๋ยวผมจะไปอันนี้ให้ดูเลย นะทุกคนพิมพ์เข้าไปว่าที่บล็อกอย่างนี้นะครับผม TOOLBOX นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปอะไรแบบนี้ครับก็กดติดตั้งเลยนะครับผมพอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเลย เนี่ยครับพอเปิดนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับให้ทุกคนนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ CONTNUE นะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับโอเคกดไปครับ เอาอะไรอะตกลง กดเปิดใหม่ครับ ท่านได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆทีวีพอดีนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมสอนอัดคลิปก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็รอนะครับจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะ รอ ก่อน ครับให้มันโหลดเสร็จ โอเคครับพอขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับให้ทุกคนครับกดเข้าไปอันนี้นะ
ครูใหญ่ก็รู้
นะ กดเข้าไป แล้วก็กดอันนี้ครับ mod PES เนี่ยครับกดเข้าไปครับ ตอนแรกทุกคนจะไม่มีอันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมลงมาเล่นนะครับลงเล่นๆนี่ครับตอนแรกทุกคนจะไม่มีอันนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดบวกเข้าไปนะครับผม แล้วก็กด ตัวจัดการไฟล์นะครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับของผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ไปดูคลิปอื่นก็เป็นอย่างนี้ละเหมือนกันนะครับผมก็กดตัวจัดการไฟล์นะครับ ก็ กดครับเลื่อนมาครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้คนกดเข้าไปครับพอกดที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็หาไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมานี่ครับ mlgview changer.js นะครับ กดเข้าไปครับ ก็กดตกลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะติ๊กถูกอย่างนี้ให้แล้วนะครับผมก็กดกลับครับ กลับอีกรอบครับ แล้วก็รอมันสักครู่นึงนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าเดี๋ยวนี้ครับผมได้เริ่ม cast นะครับผม cast ได้ดีหรือเปล่า cast เกมเริ่มดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมก็เพิ่ง cast เกมมั้งไม่รู้นะ มีแต่สอนกับสอน แจก intro ก็มี แล้วก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ ถ้าเสร็จแล้วนะ ถ้าลงเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ลองที่เข้าไปเซิร์ฟเวอร์ดู เซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างนะฮะ ไม่มีไม่เป็นไรครับเอาไว้สร้างใหม่ก็ได้ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเห็นไอ้ตรงนี้ครับไอ้ที่มีตรง F5 ครับ ไอ้ตรง F5 ตรงนี้ครับ ที่มันเขียนบอกว่า F5 ตรงมุม ขวาล่างนะครับผม เนี่ยกดเข้าไปเนี่ยแม่ เปลี่ยนมุมมอง ภายใน1 วินาที เพราะว่าใน Minecraft มี F5 นั่นเองนะครับ ในโทรศัพท์หรือมือถือนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นโอ้โหเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม โอเค นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวขอเข้าไป YouTube ก่อน
แต่ที่น่ากลัว ไม่ใช่ตัวลูก แต่เป็นแม่ เจ๊เงาะ เจ้าของร้านนมสด
เข้าไปที่ห้องตัวเองก่อนนะ โอเคครับถ้าใคร โอเค ถ้าใครกดติดตามcraftPoom Kung แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมcraftPoom Kung นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ เย้ เซอร์
อะไรยึด